ดีกว่า ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Up Saturday นะครับ วันนี้ผมก็ มีเรื่องมาเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่องนะครับ เป็นเรื่อง สูญเสีย พบพา และจากลานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องจากประสบการณ์ของผมเองนะครับ นะ ก็เป็นเรื่อง ที่ ผมเองก็ ไม่คาดคิดแล้วก็รู้สึก มันไวไปนะครับมันไวไป นะครับก็คือครอบครัวของผมเนี่ยนะครับคุณตาคุณยายเนี่ยก็ถือว่าเป็น มีครอบครัว ที่ ใหญ่พอสมควรคือในความหมายคือว่า มีลูกเยอะนะครับ มีลูกเยอะคราวนี้ ด้วยความที่ คุณตาคุณยายทำสวน เพราะฉะนั้น จุดหลักๆเลยเนี่ย เขาก็จะเหมือนกับพุ่งเป้าไปที่ การทำสวนซะมากกว่า นะครับเขาก็จะทำสวนปลูกข้าว ปลูกต้นไม้ปลูกทุเรียนอะไรก็ว่าไปเนี่ยครับแต่ว่า เวลาลูกผู้หญิงเนี่ย ลูกที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะส่วนมากก็จะแบบเหมือนอารมณ์ประมาณว่าก็อยากจะให้ เขาเรียกอะไร อยากจะให้อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน อารมณ์ประมาณแบบนั้นนะครับ ซึ่งคุณแม่ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่คุณยายเนี่ยอยากให้อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนเพราะว่า นาลีเนี่ย ก่อนน้อง พี่ชายของแม่เนี่ยมี2คน นะครับและน้องชายน้องของแม่อีกลงมาเนี่ยก็มีอีก2คน นะครับ ก็คือมีน้ารันกับน้าลีเนี่ยครับ ก็รุ่นใกล้ๆกัน แต่คราวนี้ว่าน้ารันเนี่ย ก็เสียชีวิตไปก่อนนะครับ ประสบอุบัติเหตุไปก่อน นะ แล้วก็เหลือแต่น้าลี และก็แม่ นะครับ ที่เป็นผู้หญิง2คนในบ้านนะครับ แล้วด้วยความที่น้าลีเนี่ยเป็น เรียกว่า เป็น หัวก้าวหน้านะครับ แกก็อยากที่จะเรียน ให้จนจบปริญญานะครับ แกก็เลยต้อง ดันด้น นะครับใช้ทุกอย่างที่แกมี นะครับความสามารถทุกอย่างที่แกมีเพื่อที่จะไปเรียนนะครับแม้กระทั่งทำงานเอง หาเลี้ยงชีพเองนะครับ ก็ออกไปจนแกก็ ไปเรียนที่วิทยาลัยครู นะครับ พอไปเรียนที่วิทยาลัยครูเนี่ย ก็ได้ไปเจอกับแฟนของแกนะครับคือน้าถ้า เจอกับน้าอู๊ดนะครับน้าอู๊ดเป็นคนสระบุรีอยู่ที่พระบาทนะครับ อำเภอพระบาทน้ำพุนะครับ แล้วก็ได้พบรักกันนะครับในระหว่างที่เรียนไปด้วยก็พบรักกันไปด้วยนะครับ แต่ว่า ความสัมพันธ์ก็ดำเนินไป เป็นไปอย่างดีนะครับก็ส่งข่าวกลับมาบ้านว่าโอเคตอนนี้ มีน้องแล้วนะครับ ก็ ลูกของนาลีเนี่ย ก็พูดง่ายๆก็รุ่นเดียวกับผมเนี่ยครับ ต่างกันผมต่างกันแค่เดือนเอง นะครับคือผมเกิดก่อน แล้วก็มีน้องลูกนาลีในชื่อน้องเดีย นะครับ ก็เรียกว่า ไล่กันเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่นาลีตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับแต่งออกไปแล้วใช่ไหม ก็เราก็จะไม่ได้คุกคีอะไรกันหรอก ก็จะรู้แต่ว่าโอเคนะเราชื่อนาลีหน้าตาเป็นแบบนี้ ได้เจอน้องเนี่ย หนึ่งครั้งนะครับได้เจอน้องหนึ่งครั้งก่อนที่ นาลี จะเสียชีวิต นะครับ ก็โอเคพอหลังจากคลอดน้องเดียอะไรเสร็จเขาก็เลี้ยงกันที่อยู่ที่สระบุรีนะครับ ก็เหมือนเขาก็เลี้ยงแบบเหมือนไข่ในหินแล้ว จังหวะช่วงนั้นน่ะมันเป็นการเขาเรียกว่าการไปมาหาสู่มันลำบากนะครับ และช่วงนั้นผมก็ไม่ได้มีความคิดที่จะ ไปหาเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าแค่คิดก็คือมันยากแล้วครับมันยากที่จะไปและความผูกพันในตอนนั้นมันไม่มี นะครับ เพราะเราลูกคนเดียวมาตลอดเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราอยู่กับตากับยายเราเนี่ย เราก็เหมือนกับอยู่ในโลกอีกโลกนึงอะ เนาะซึ่งเป็นโลกแบบโดนสปอยอย่างเช่น อยากกินอะไรก็ได้กินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> ก็เหมือนลูกคุณหนูที่แบบขังไว้ในบ้านอย่างเงี้ยนะ คือ ที่เขาไม่ให้ออกไปไหนเพราะเขากลัวไปสร้างความวุ่นวายนะครับ <laughs> แล้วก็ นาลีก็เรียนไปนะครับ จนถึง final ของการที่จะสอบเป็นครูแล้ว นะครับก็ กลับมาจากคลอดน้องใช่ไหมก็ไปตั้งหน้าตั้งตาเรียนเพื่อที่จะจบวิทยาลัยครู แต่ว่าอนิจจานะครับคนเรา มันไม่เที่ยงมันไม่แท้นะครับ ก็อันนี้คือตามข้อมูลนะวันนั้นที่เขาเล่าที่ผมได้ฟังจากปากของแม่ผมเนี่ยก็คือเขาบอกว่า ก่อนที่จะไปสอบเนี่ย ก่อนที่จะไปสอบก็คือ อีกไม่กี่วันเนี่ยจะสอบ final เพื่อจะ จบแล้วก็มารับราชการเป็นครูอะไรอย่างนี้ใช่ไหม นาลีอ่ะ ด้วยความที่เขาเช่าบ้าน เป็นหลังอยู่กับเพื่อน นะครับแล้วบ้านนี้มันอยู่แบบ เหมือนอยู่ ค่อนข้างจะราคาถูกนะมันก็จะอยู่ลึกหน่อยในป่าหน่อย นะครับ ก็ปรากฏว่า นาลีเนี่ย แกก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ ตอนนั้นแกก็เหมือนกับ ไม่ใช่เหมือนกับหรอก แกก็ไป ผูกคอตายในห้องน้ำ นะครับคือห้องน้ำเนี่ยมันอยู่ ปกติถ้าเราสมัยนี้ใช่ไหมห้องน้ำมันคืออยู่ในบ้าน แต่สมัยก่อนตอนนู้นอ่ะไอ้พวก บ้านโบราณหน่อยอ่ะ ห้องน้ำมันจะอยู่ไกลบ้านนะครับ ซึ่งทุกคนน่ะไม่ได้เอะใจเพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ย มันก็ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการเดินไปแล้วก็ไม่มีใครสังเกตนะครับพอตื่นเช้ามาก็พบศพนาลี นะครับผูกคอตายเสียชีวิต และตอนนั้นก็เหมือนกับว่าทุกคนก็ไม่ได้ ติดใจอะไรกับการตายของน้าว่าเฮ้ยตกลงน้าลีอ่ะ สาเหตุการตายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีใคร ไป เหมือนกับ ไปวินิจฉัยหรือไปติดใจอะไรเงี้ยทุกคนก็อ่ะโอเค เพราะว่า อะไรเพราะหนึ่ง ตอนน้ารันตายอ่ะ มันก็อย่างเงี้ยครับ เหมือนกับเขาตากับยายเขาก็รับได้ว่า โอเคลูกกูรถคว่ำตาย โดนชน นะครับ นารันนี่ก็เป็นเหตุสุดวิสัยอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ รถไม่มีไฟหน้า นารัน รถไม่มีไฟหน้าแล้วขับ แล้วโดนรถอ่ะ เหมือนไปขับสวนเลนหรือยังไงเนี่ยนะครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นแค่2เลน บ้านผมนะ จากบ้านผมเข้าเมืองจะเป็นแค่2เลนเท่านั้น ก็เขาบอกว่าโดนรถสวนเลนมาชนนะครับ ในกรณีของ นาลีก็เหมือนกันนาลีก็ ถ้าพูดกันตรงๆก็เหมือนกับ เสียชีวิตแบบ ไม่มีสาเหตุ แบบคนที่ชีวิตดี มีลูกมีหมุดหมายที่ดีมีเป้าหมายที่ดี นะ จะมาผูกคอตายเพื่ออะไร แบบอันนี้คือผมคิดเองนะแต่ว่าไม่ได้ว่า ไปคิด ว่าจะต้อง มีอะไรอย่างนี้นะ มันก็จบไปฮะเพราะว่าเรื่องนี้มันโอ้โห ตั้งผมว่าตั้งกี่ปีแล้วอะ เกือบ30ปีนะมั้งฮะ เกือบ30ปี นะครับ ก็โอเค เขาก็ทำพิธีตอนนั้นคือผมยังเด็กมากนะครับยังเด็กมาก แล้วก็เขาก็ทำพิธีเผากันเรียบร้อยอะไรก็ความในความทรงจำก็คือ นาลีเนี่ยเป็น เป็นก็เหมือนพี่สาวผมแหละถ้าจะว่าไปอ่ะเพราะว่า มีอะไรก็เหมือนกับ จะดูแลผมอ่ะ คราวนี้ว่า พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเหตุการณ์ทุกอย่างมันก็เงียบไปนะครับก็ไม่มีการติดต่อนาอูดแฟนของนาลี หรือว่าติดต่อ น้องเดียนะครับ เราก็เห็นแต่ภาพ จำเราคือน้องอ่ะเราเจอตอนงานศพ ของนาลีนี่แหละ แค่นั้นแล้วก็ ทุกอย่างมันก็เจือจางหายไปหมด นะครับ จนกระทั่ง มันหวนกลับมาอีกครั้งคือตอนที่คุณตาตาย ทีนี้ ลุงคนโตลุงคนรองของผมเนี่ย เขาก็ขับรถ ประจำทาง ที่เป็นรถเมล์สีส้มๆสมัยก่อนนะครับก็คือขับจากปราจีนบุรีไปสระบุรี นะครับ ก็พอที่จะรู้บ้างว่าน้องอ่ะ บ้าน ของน้าอู๊ดเนี่ยอยู่ตรงไหน นะครับ ก็เหมือนกับพอรู้จักนะครับซึ่งจริงๆแล้วแม่กับลุงเคยไป นะครับ เขาก็ไป ติดต่อว่าเนี่ย ตาเสียนะ มาหน่อยอะไรเงี้ย ก็เราก็ ผมกับน้องเดียก็ได้กลับมาเจอกันในตอนที่โตขึ้นนะ โตขึ้น ก็ เราก็รู้สึก เติมเต็มมากเพราะว่า อยู่คนเดียวมาตลอดใช่ไหม แล้วตอนนี้แบบเหมือนมีน้องสาวแล้วก็ พอมา ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในช่วงหนึ่งของชีวิตของเราอ่ะ พอน้องเข้ามาในงานศพมันก็ต้องมีไปนู่นไปนี่แล้วก็ พอหลังจากงานศพเผางานศพตาเสร็จปุ๊บ มันก็ยังได้อยู่ต่อกับเราแบบเหมือนกับ งั้นขออยู่ต่ออีกสักหน่อยเพื่อ ก็เที่ยวก็เราก็พาน้องไปเท่าที่เราจะไปได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็มีเหตุการณ์แบบมีคนอยากจะมาจีบน้องเราแบบ เหมือนกับ นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเหมือนกับ เติมเต็มว่าแบบเฮ้ยอย่ามายุ่งกับน้องกูอะไรเงี้ยเหมือนกับ เหมือนเราได้ปกป้องใครสักคนหนึ่งอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็มันก็ทุกอย่างมันก็มีเวลาของมันนะครับ เวลาแห่งความสุขเวลาของการที่เหมือนกับเป็นพี่ชายที่แสนดีดูแลน้อง มันก็หมดลงนะครับโดยการที่สุดท้ายน้องก็ต้องกลับไป อยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปส่งนู่นนี่นั่นแล้วก็ลาเราก็รู้สึกดีน้องมันก็รู้สึกดีเพราะว่า เราคิดกับมันคือน้องจริงๆเลยนะครับ เหมือนอย่างที่นาลีเคยดูแลเราเราก็ดูแลน้องแบบนั้นเลยครับ เหตุการณ์ก็ผ่านไปครับ คราวนี้ คุณยายผมเนี่ย ก็ ท่านก็ เป็นอัมพาตนะแกก็ติดเตียงมานานแล้วตั้งแต่คุณตายังมีชีวิตนะครับ พอหลังจากที่ พอคุณตาเสียชีวิตแล้วคราวนี้เราก็ต้องดูแลแบบ 100% แล้ว 100% ก็คือต้องดูแลยาย 100% แล้ว ทีนี้ต่อมานะครับ <coughs> ก็ไม่นานเท่าไหร่ นะครับไม่กี่ปี ก็ เป็นทางคุณยายเสียชีวิตแล้ว นะครับก็ตามทุกอย่างมันตามวาระตามวัยนะครับ คุณยายก็เสียชีวิตก็เลยต้อง ครั้งนี้ก็ไปตามมาอีกเหมือนเดิมนะครับไปตามน้องมา <coughs> คราวนี้ด้วยความที่เราคุ้นเคยกันแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นมารอบนี้ มันก็จะเหมือนกับ รู้สึกแบบ มันคือครอบครัวเลยอะไรเงี้ยเหมือนน้องสาวแท้ๆเลยอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ น้องมันก็อยากรู้เรื่องอะไรเราก็เล่าให้ฟังว่าตายายเป็นยังไงแบบ ยายเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงอยู่กับยายแล้วเป็นยังไง เพราะว่าเขาไม่เคยอยู่ใช่ไหม แล้วยายก็เสียชีวิตก็เล่าให้น้องฟังว่า ยายเป็นคน ใจดียังไงทำขนมให้ตาเป็น คนแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็โอเค แต่คราวนี้ว่า พอมาถึงวันที่จะ เหมือนกับ ก่อน คือพองานศพเนี่ยมันก็จะต้องมีกำหนดเผาใช่ไหม น้องก็มาก่อน พอมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็อยู่ได้ไม่กี่วันนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ วัน เรารู้แล้วว่าน้องจะกลับวันพรุ่งนี้ คืนนี้เราก็เลยเหมือนกันอยู่ด้วยกัน ก็นอนมีแม่ผม มีผมแล้วก็มีน้องก็นอนอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ผมเองก็ ฝันไม่ดีนะครับฝันไม่ดีเลยก็คือ ฝันเหมือนกับว่า เรา นะครับในฝันก็เหมือน มีนกยุงตัวหนึ่งนะครับ ลำแพนแล้วก็ บินจากไปนะครับบินจากไปในฝันนะครับ แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าไอ้เรื่องพวกนี้มัน ความฝันน่ะ เราจะมา ตีค่าหรือว่าไปคิดว่าจะต้องอะไรกับใครนี่มันก็คงไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ จนกระทั่ง เราก็ไปงานศพกันปกตินะครับก็ไปก็ตามสไตล์ลูกหลานก็ต้อง ไปอยู่ที่หน้างานใช่ไหม เสร็จปุ๊บก็ พ่ออาอู๊ดมารับน้องเดีย นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยตอนไปรับเนี่ย ไอเราก็อยู่ที่งานศพใช่ไหมครับ น้องเดียก็เลยบอกว่าให้ผมอะช่วยมาเปิดบ้านให้หน่อยเพื่อจะเอาของอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อจะเอาของเอาผ้าเอาของที่เดียเตรียมไว้นะครับ ก็ปรากฏวันนั้นเนี่ย ในบ้าน บริเวณบ้านเนี่ย มันจะมีถนนเข้าไปแล้วก็มีดวงไฟ เป็นทางเล็กๆนะครับไม่ได้สว่างอะไรมากนะครับ ก็ปรากฏว่า พอน้องเดียจะขึ้นรถแล้วจากลากันเนี่ย หน้าน้องเดียเนี่ยเหมือนสปอตไลท์จับเลยฮะ เหมือนแสงจันทร์เนี่ยจับหน้าเธอเลยวันนั้นเนี่ยแล้วเธอ ใบหน้าของเธอวันนั้นเนี่ยใบหน้าของน้องวันนั้นเนี่ยสวยมากนะครับ คือในความรู้สึกผมรู้เลยว่าเฮ้ย ทำไมวันนี้น้องกูมันมีออร่าจังวะอะไรเงี้ย เนาะ ก็ไม่คิดอย่างอื่นเลยคิดแต่แค่ว่าเฮ้ยเดียเดี๋ยวรีบไปนะเว้ยแล้วก็ วันอาทิตย์อะกลับมาแล้วก็มาเผายายซะ มันสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวพี่ไปส่งก็ได้อะไรเงี้ย น้องก็โอเครับปากอะไรกันก็สวัสดีลากันนะครับ เสร็จปุ๊บ พอรุ่งเช้า ถัดไปอีกวันหนึ่ง นะครับก็ได้รับการติดต่อนะครับจากน้าวุฒิ นะครับว่าน้องเดียน่ะ โดนรถทับ โดนรถ10 ล้อทับ ตอนนี้กำลังอยู่ ICU กำลังลุ้นอยู่ว่า จะรอดหรือไม่รอดนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละเราเพิ่งมารู้ความจริงว่าจริงๆน้องอ่ะ นัดกับเพื่อน ว่าจะไปเที่ยวงาน ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นงานเป็นเหมือนงานประจำปีอย่างเงี้ยคือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็จะชินกับงานประมาณว่างานประจำปีงานชาวสวนอะไรอย่างเงี้ยครับ มัน น้องมันนัดกับเพื่อนไว้ แต่ว่าไอ้วันที่น้องไปประสบอุบัติเหตุเนี่ย คือน้องเนี่ยคือสมัยก่อนรุ่นผมอะ ที่เขาฮิตกันเนี่ยจะมีมอไซค์ก็จะมี Nova RS Super ตอนนั้นนะ ตอนรุ่นนั้นนะจะมีฮิต RS Super R Tena นะครับรุ่นตอนนั้น นะครับ แล้วถึงจะมามีแดดทีหลัง แล้วเบาะเนี่ยเขาจะเป็นสไตล์เดียวกันก็คือเป็นเบาะ เขาเรียกว่าเบาะกระดาน คราวนี้ไอ้เบาะกระดานเนี่ย มันปาดเท่ากันหมดนะครับ ผู้ชายครับ แล้วแฟน ของผู้ชายนั่งตรงกลาง แล้วน้องผมอะ นั่งหลังสุดแต่เผอิญว่าวันนั้นน่ะ น้องผมอะไม่ได้เปลี่ยนชุดก็คือไปทั้งชุดนักเรียนนักศึกษาของมันน่ะก็คือใส่กระโปรงนะครับ และช่วงนั้นทางที่สระบุรีที่จะไปงานเนี่ยมันก็ไม่ได้ ดีเหมือนทุกวันนี้นะครับ มันก็ เขาก็เล่าว่ามัน ตกหลุมนะครับตกหลุมแล้วทำให้เสียหลักแล้ว น้องเดียเนี่ยจับ เหมือนหลุดออกไป ก็เลยทำให้รถ10 ล้อนะทับเธอ นะครับ ทับเธอ ก็ ใช้เวลาอยู่ใน ICU ได้ไม่นานนะฮะ น้องก็สิ้นใจ นะครับ ก็กลายเป็นว่า <laughs> ผมแม่แล้วก็ลุง ก็ต้องไปงานศพของน้องด้วยนะครับ ต้องไปงานศพของน้องด้วยแล้วก็ นี่แหละครับมันเป็นเรื่องที่ ไม่คาดคิดและมันก็คิดเป็นอย่างนั้นไม่ได้ด้วยว่าคนกำลังมีอนาคต ทั้งสองคนนะครับทั้งนาลีด้วยแล้วแม้กระทั่ง น้องเดียด้วยนะครับ แล้วมันต้องมาจบอะไรที่มันง่ายแบบนี้ด้วยความ อย่างน้องเดียนี่ก็ คือใช้คำว่าแค่ประมาทเท่านั้นเองจากกันไปแค่วันเดียวนี่เพิ่งเห็นกันอยู่นะครับ และงานศพยายก็ยังคาอยู่นะครับ แต่น้องเองก็ต้องไปแบบเสียชีวิตแล้วก็ ผมเองเนี่ยก็รู้สึกช็อกเพราะว่า เหมือนกับเฮ้ย เนี่ย ฝัน พอมันนึกถึงฝันแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันก็คงเป็นลางบอกเหตุได้พอสมควรเหมือนกันเนาะ แล้วก็สิ่งที่เราไม่คาดคิดอีกอย่างนึงคือว่าเฮ้ยชีวิตคนเราเนี่ยมันพลิกนิดเดียวก็คือไปแล้วนะครับ แล้วเราก็โอเค จับพร้อมยายแต่เราก็ต้องเลือกนะสุดท้ายเราก็ไม่ได้ไปเผาน้องเพราะว่าเราต้องเผายายใช่ไหม <coughs> เราก็เก็บอัฐิอะไรก็เรียบร้อยแล้วก็ติดต่อ ไปทำบุญอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็พยายามไป แต่ต่อมาไม่นานครับเราก็ได้รับข่าวว่าอาอู๊ดเองก็ เสียชีวิตไปด้วยโรคร้ายนะครับ โรคร้าย ก็ทีนี้เลยกลายเป็นว่า ไม่สามารถติดต่อกับทางนู้นได้อีกเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าน้องเนี่ย รู้อย่างเดียวว่า อัฐิน้องเนี่ยน่าจะอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุวัดพระบาทไม่ใช่พระบาทน้ำพุ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน นะครับพออาวุธตายก็จบแล้วเราก็ไม่ได้ติดต่อเลยนะครับจนทุกวันนี้ผมเองก็อยากจะไป ไหว้ ไปสักการะศพน้องผมกับน้าเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่า อยู่ที่ไหนนะครับ เพราะตอนนั้นก็ลืม นะครับลืม จำได้ลางๆว่าที่วัดนั้นแหละ วัดพระบาทนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหน เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะ ขับไปดูแล้วก็จะลองเดินวนรอบเดินหาดูเพื่อจะเจอ เขาเรียกอะไรโกศของน้อง ที่เก็บกระดูกของน้อง กับน้า แล้วก็ น้าทั้งสองคนน้าลีกับ น้าอู๊ดนะครับ ก็เนี่ยแหละครับก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเรายังมีโอกาสอยู่ก็ ทำโอกาสของเราให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเวลาที่มันสูญเสียไปแล้วนะครับ ไม่ว่าเราจะไป ทำอย่างไรมันไม่สามารถกลับคืนมาได้นะครับ เกมชีวิตนะครับ ก็เนี่ยแหละครับ สูญเสีย แล้วก็พบเจอ แล้วก็จากลา และสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ชอบใจ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมหน่อย และกดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดี